แอบสงสัยอยู่นะจ๊ะแต่ก็ยังไม่รู้เลย แอบลองคิดอยู่นิดๆแต่ยังไม่เข้าใจเลย เอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะได้ไม่ได้ต้องเสี่ยงกัน เย้เย้เย้ตัวเลขมีตั้งเยอะแยะที่เจอกันทั่วทั่วไป แต่จำนวนเฉพาะนั้นนะคือสิ่งที่น่าสนใจ เอาละเตรียมใจไว้เถอะมันจะหายังไงต้องไปดู เย้เย้เย้ เหมือนจำนวนเฉพาะนั้นคือจำนวนเต็มบวก หาได้จากการที่มีตัวหารอยู่ เพราะตัวหารนั้นมันมีแค่สองตัว คือตัวมันเองกับตัวเลขหนึ่งไง เพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงใช่ไม่ใช่ก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on baby ตัวประกอบสองตัวไง Prime number ง่ายง่ายนิดเดียว มาลุ้นดูสิอาจจะเจอคำตอบที่ยังรออยู่ เฮ้เฮ้ เพื่อจะดี ลองทำกันดูเสียงแต่คงต้องหาคำตอบต่อไปคณิตศาสตร์ง่ายง่ายนิดเดียว มาลุ้นดูสิอาจจะเจอคำตอบที่คิดในใจ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ จำนวนเฉพาะหารได้สองตัวมาลองจำสักนิด การฝึกฝนจะทำให้เราจำได้โดยที่ไม่ต้องคิด ฉันมั่นใจจะทำให้เธอชอบและรักในคณิตสักวันหนึ่ง ตัวเลขมีตั้งเยอะแยะที่เจอกันทั่วๆไป แต่จำนวนเฉพาะนั้นนะคือสิ่งที่น่าสนใจ เอาละเตรียมใจไว้เถอะมันจะหายังไงต้องไปดู เย้เย้เย้ เหมือนจำนวนเฉพาะนั้นคือจำนวนเต็มบวก หาได้จากการที่มีตัวหารอยู่ เพราะตัวหารนั้นมันมีแค่สองตัว คือตัวมันเองกับตัวเลขหนึ่งไง เพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงใช่ไม่ใช่ก็ต้องเสี่ยง Please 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 oh baby ตัวประกอบสองตัวไง Prime number ง่ายง่ายนิดเดียว มาลุ้นดูสิอาจจะเจอคำตอบที่ยังรออยู่ เฮ้เฮ้ เฮ้เพื่อจะดีลองทำกันดู เสียงแต่คงต้องหาคำตอบต่อไปคณิตศาสตร์ง่ายง่ายนิดเดียว มาลุ้นดูสิอาจจะเจอคำตอบที่คิดในใจ เฮ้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 จำนวนเฉพาะหารได้สองตัวมาลองจำสักนิด การฝึกฝนจะทำให้เราจำได้โดยที่ไม่ต้องคิด ฉันมั่นใจจะทำให้เธอชอบและรักในคณิตสักวันหนึ่ง Come on come on come on baby ตัวประกอบสองตัวไง Prime number ง่ายง่ายนิดเดียว มาลุ้นดูสิอาจจะเจอคำตอบที่ยังรออยู่ เฮ้เฮ้เฮ้เพื่อจะดีลองทำกันดูเสียงแต่คงต้องหาคำตอบต่อไปคณิตศาสตร์ง่ายง่ายนิดเดียว มาลุ้นดูสิอาจจะเจอคำตอบที่คิดในใจ เฮ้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 จำนวนเฉพาะหารได้สองตัวมาลองจำสักนิด การฝึกฝนจะทำให้เราจำได้โดยที่ไม่ต้องคิด ฉันมั่นใจจะทำให้เธอชอบและรักในคณิตสักวันหนึ่ง